เอ้า พี่ตี ลงหว่านแหติครับบัดนี้
หว่านแหนี่ ไปหาปลา เดี๋ยวจะไปหาปลาท้ายอยู่ละ
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ พี่ตีเด้อ
หมู่มาหาครับบัดนี้
ถ้าซั่นเดี๋ยวน้องสิฟ้อนถ่าเด้อ พอดีเอาดนตรีมาบรรเลงพอดี
ฟ้อนถ่า ฟ้อนถ่า
เอาเทื่อเดียวมันเต็มพอแล้วเด้อพี่ตีเด้อ
ได้แล้วไม่ช่วยกันนะ โอ้ย ตาย ตาย
ได้แล้วบัดนี้ ถืกหลุมมันแล้ว เดี๋ยวมันเข้าเผาก่อน เป็นดนตรีแบบอีสานใต้ แต่ว่าร้องเป็นภาษาลาวติ อีนางเอ๋ย อ้ายนี่บ่เคยฮักไผมาก่อน มาเจอนวลน้องงามละออ
แม่นๆ
มีแฟนแล้วบ่ อ้ายขอถามแน่ โอ้ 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 โอ้ย ต้องเป็นสิ โอ้ ว่าจะเฮ็ดดนตรีเรื่องสิแต่งง่ายเลยแต่งเพลง ตอนนี้มาเลื่อยไม้ครับผม เลื่อยไม้ไผ่ เลื่อยไม้ไผ่ไปเฮ็ด มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดเมนูหลามปลาครับผม พอดีปลานิลอยู่ในสา เลี้ยงปลานิลไว้ ว่าสิเฮ็ดเมนูหลามปลานิลใส่กระบอกไม้ไผ่กินครับ ไม้ไผ่นี่ก็อยู่สวนนี่แหละครับผม สวนเจ้าของเอง เรียกเขา ไหนฮูใหญ่ แต่ว่าไม้ไผ่ซุมนี้ฮูมันบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ แต่สิพอได้อยู่ดอก เพื่อความหอมของเนื้อปลาครับผม เคยหลามตั้งแต่ปลาไหลแต่หยัง ฮูก็พอได้อยู่ครับ เฮ็ดปลาตอนน้อยๆ หน่อยครับ ตัดเอา แบบนี้แหละครับ ได้แล้ว
คือม่วนคักใช่ปะ
ว่ามันจอมสิ
เออ คนน่ะ
บ้านปลาบ่ได้ว่าเราปิดเลย
เอามากิน
หือ หือ
มาแล้ว
ได้ลงติครับบาดนี้
ลงแล้ว เอา เมื่อใดพญาโจ้ เจ้าจับนี่ไว้ดู แค่หอยกองไม้เราบัดนี้ เดี๋ยวเขาสิงมเผาให้ โอ้โห หลายหลายหลายโตอยู่ เดี๋ยว ข่อยไล่เผากัน โอ้โห เดี๋ยวข่อยไล่เผากัน เดี๋ยว
จะไปอยู่มุมนั้น ไปอยู่มุมพี่ มันจังสิบ่ เออ มา มาบัดนี้
ไล่เผากัน พี่น้อง
โอ้ สวยงาม สวยงามเลย
เดี๋ยวเอาปลาขาหน่อยลงไป
นี่แหละครับ คนหากินหมานครับ ท่านพ่อใหญ่อ้วนมาถือแหละหมานโลดครับ โอ้ย ไปตีวันไหนก็บ่ได้ปลาครับๆ
ถือแหซื่อ
ถือแหซื้อหมานครับ
โอ้ย
ใครลงไปกัน จะเป็นนี่ไหม
ปลานิลตัวละโลมัน
ปลานิล ปลานิล
ปลาตัวนี้มากินขี้เกียจเนาะ ดอกแหแล้วมันกาลินเจ้า ครับผม ตอนนี้กำลังตำเครื่องปรุงเฮ็ดหลาม นี่ เดี๋ยวผม อัน มีตะไคร้ครับผม ตะไคร้ มีบักพริกแห้งจั่งหอมครับ แล้วก็กระเทียมครับผม ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด ตำผสมกัน แล้วเราก็จะไปคลุกใส่เนื้อปลาครับ คั่วปลาแล้วเราจะคลุกใส่เนื้อปลา คลุกใส่เนื้อปลา หลังจากคลุกใส่ปลาแล้วก็จะใส่บั้งไม้ไผ่ครับ โอเค คั่วปลาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเครื่องปรุงใส่ครับบัดนี้ เครื่องปรุงก็ตำเรียบร้อยครับ ตำชนิดว่าตั้งใจบ่ให้มันแหลกนะครับเด้อ
มีหยังแน่ครับ
เพราะว่ามันตั้งใจให้มันเป็นส่ำนี้ครับ กำลังผสมครับ กำลังผสมครับ เครื่องเทศ เครื่องให้มันหอมครับผม เครื่องเทศเขาก็เอามาจากสวนหลังบ้านเขาเองครับ ปลานี่ก็มาจากสาเจ้าของครับผม มื้อนี้รับความอนุเคราะห์จากเพจพ่อใหญ่ตีพี่บ้าครับ พี่ตีครับ เพิ่นอนุเคราะห์สถานที่ให้ อนุเคราะห์ปลาให้ อนุเคราะห์นี่ละ ยังเฮาเฮ็ดเครื่องเทศก็มีตะไคร้ครับผม ตำแหลกๆ กระเทียม กระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูด มะกรูด พริกแห้งครับ ใส่พริกแห้งมันจั่งหอม อันนี้ก็สิไปห้อยใส่คือกันครับผม ใส่แล้วก็จะไปใส่กระบอกไม้ไผ่ กระบอกไม้ไผ่ ใส่ผงปรุงรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ
บ่บอกยี่ห้อติ
ผงปรุงรสครับ นี่ครับ
เกีย
เกียครับ เกีย เกียบ้านทมบ้านเป็ดนะครับ ได้เกียเด้อ เกียบ้านทมบ้านเป็ด นี่ น้ำปลาแดกจักหน่อยครับผม น้ำปลาแดกจักหน่อย คนอีสานเฮาขาดบ่ได้เด้ครับ ขาดบ่ได้ เดี๋ยวเอาไป
ช่างว่าบอกอีก ขาอันอยู่
โอ้ ผักอีตู่ไทยก้านแดงอย่างดี ครับ อู้ฮ่า
เด็ดขาดครับผมมื้อนี้ อาหารบ้านๆ ครับ แต่ว่าแต่เก่าเคยหมกใส่แต่หม้อ
พอมันว่า
น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า
บาทหลวงเลย
ใส่ผมเนี่ยครับ
เรียบร้อยครับผม ยัดใส่กระบอกไม้ไผ่ครับบัดนี้ โอเคครับ จวดครับ จวดครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เครื่องเทศปรุงเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ปลายัดใส่กระบอกไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ครับ อยู่สวนนี่แหละครับ ใส่เลยครับ ยัดใส่เลย ปรุงเรียบร้อยแล้ว มันเป็นไม้ไผ่ บ่แม่นไม้ไผ่บ้านครับ มันเป็นไม้ไผ่บ้านก็สิฮูใหญ่กว่านี้ก็สิยัดง่ายครับ แต่ว่าเฮาเอาตามที่เฮามี กระแทก กระแทกลงจักหน่อย เครื่องปรุงลงไปผสมจักเครื่องนะ ถึงสิอยู่แต่เทิงๆ พุ้นสิบ่ซึมลงตาราง ลงต่อครับ ลงไป ยัดลงไป เราก็กระแทกหน่อยครับผม
ตัวเดียวแม่นบ่นี่
ตัวเดียวครับ
ปาด
ปลาตัวใหญ่ครับ
เต็มบั้ง
ตัวละ อันนี้สิได้ประมาณตัวละเกือบโลครับผม บั้งไม้ไผ่บั้ง กิโลครับ เป็นไง เพื่อความหอม เพื่อความนัวครับ
เบิดบ่พ่อ
เบิดพอดีครับ มีเวลาว่างก็เฮ็ดกินครับผม พี่น้องครับ ว่างก็เฮ็ดกิน เฮามีเวลา เฮาใส่หม้อใส่หยังมันก็แล้วไวอยู่ครับ ตอนนี้ข่อยอยากยากครับ ข่อยอยากยาก <laughs> ข่อยอยากยาก
มันก็ความแตกต่างอรรถรส กลิ่นหอม ความแตกต่างในการชิม
เป็นทั้งกับข้าว เป็นทั้งกับแกล้มครับ ได้เยอะ
โอ้ เต็มพอดี ฟิตเปรี๊ยะ ยามบ่ออกสิบ่ได้ผ่าออกติ
เทรัวๆ ออกเลยแล้ว มีน้ำมีในเด้ หัวบ่ใส่บ่ได้ เต็มก่อน ปลาตัวหนึ่งตัวละประมาณ 7 ขีดครับผม ได้กระบอกไม้ไผ่หนึ่งพอดีพอดีครับ โอ้ย จะบ่ได้หัวลงนะ
เด้ ได้ ฟิตเปรี๊ยะ
โอ้ สุดยอดครับบัดนี้
อันครับตะไคร้ แน่นเอียด
นี่ครับ แนวอัดครับ เพื่อความหอม
ตะไคร้ครับ ใบเตยครับ
ครับ เพิ่มความหอมครับ ไฟก็ดังไปแล้วครับ มื้อนี้ทั้งเป็นพ่อครัวทั้งเป็นคนดังครับ พ่อใหญ่อ้วนครับ ยัดเข้าแน่นๆ ครับ เนี่ย สุดยอดครับ
สมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีหม้อก็สิ
มีหม้อครับ
จั่งซี้เด้เนาะ
ครับ มีหม้อกับหม้อดินหม้อหยังนี่ละ ธรรมชาติละ
นี่ครับ นี่
เอา จะเอาฟืนมาตุ้มมันซะมัน
สุมฟืนใส่แล้วครับบาดนี้
เอาฟืนก๋อยใหญ่ใส่ครับ เพิ่มไฟก่อนครับ เพิ่มไฟก่อน วัตถุดิบหลายครับอยู่นี่ นี่ก็ใบกล้วยละ หลามปลานิล ใส่กระบอกไม้ไผ่ครับผม รอชมครับ จักหน่อยครับ สุก ให้ท่านผู้ชมซิมนำกันครับ ตอนนี้กำลังสิสุกครับ หลังจากเฮาฆ่าปลาแล้ว เฮาสิบรรเลงเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของท่านผู้ชมที่มาถ่าฟังของเฮาครับ ไว้อาลัยให้ปลาก่อนครับอาจารย์ครับ ไว้อาลัยให้ปลาก่อน ดนตรีจบก็สิ ปลาก็สิสุกพอดีครับ
อีสานบ้านเฮาแม่นนะ ไปไป สาม สี่
เฮ็ดแนวกินหยังมาม่วนครับ เพื่อความหอม เพื่อความนัวครับ ความหอม เพื่อความนัว ม่วนเอ้ย ม่วนเสียงกบร้องอบอบ กล่อมลำเนา เฮ้ย ผักกะเดา ผักกะดน และผักกาดหิน โอ้ย แซ่บ บ่แซ่บ มื้อนี้บ่แซ่บจักเทื่อ
พริกนี่พอมันสิสวด
พริกบ่ได้
มันสิสวดแล้วนะ เออ นั่นแหละ หมุนแล้ว หมุนแล้ว
มันคือวันสิบ่ซอด อันนี้คือการพลิกนะครับ
โอ้ หอมแล้ว หอมแล้ว
หนุมานแผลงศรนี่ เอ็งเสียบถืกหัว หูมือซ้อ สาวน้อยปะแป้งครับ สาวน้อยปะแป้ง มีแต่กลิ่นปลาแดก <laughs> โอ้ย ปะแป้ง ไม่ค่อยมีแต่กลิ่นปลาแดกแท้ โอ้ย น้ำมันเดือดไหล หอม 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 ดนตรีจบก็สุกพอดีครับ ปลาครับ
ไหม้
พอดีครับ ไหม้แต่ข้างนอกครับ ข้างในหอมครับ
เจ้าสิหยิบออกได้บ่
เฮาก็เคี่ยวก่อนตั๊ว
เคี่ยวออกน้ำก็เหี่ยตั๊ว
บ่ เคี่ยวฟืนออก
ติ
เคี่ยวอยู่ สุกกันเลยเนาะ
สุกแล้ว สุกแล้วล่ะ มันไหม้เบิดแล้ว เจ้าสิเอาหยังมาจับบัดนี้
เดี๋ยว
แล้วก็ว่าสุกแล้วเฮาก็ไปคั่วแล้ว
อย่าว่าเอามือเป่าเด้อ เด้ใบตองเด้พ่อ มันสิหักเลยเด้นะ เคลียร์ถ่านแล้วครับ เอาถ่านออกแล้ว
มันสิสุกบ่ครับ
สุกครับ สุก สุก
บ่สุกก็ต้องสุก
หอมห่วยๆ เลยครับ ข้อยละคิดยากแนวเดียวบาดนี้
ยากหยัง
คิดยาก ข้อยสิเอายอไปจังใดใส่หม้อ สุกแล้วครับผม สุกแล้วครับ เอานะ ปัดอันนี้ออก แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
แม่นอันนี้ล่ะ ต้อง
หอมเลยว่ะ
เปิดออกมาใหม่
เองเลย เว้ย คือเป็นยางย่วย
สุดยอดครับ เท่ครับผม เท่ครับ
โอ้
สิได้สงสัยสิได้อาสวานซี่บ่
ได้ผ่าคือข้าวหลาม เจ้าก็ยัดคักโพดพอ
ข้าวหัวปลา
ตอนยัดเข้าไป
ของดีมันแน่นครับ ของดีมันแน่นครับ
หอมอีหลี หอม หอมแฮง
เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ลาจิ้มออกได้ละ
ได้เอาไม้จิ้ม
จิ้มมาจิ้มเนี่ย เออ
เอาอย่างไร
เดี๋ยวไม่
มันเป็นนำคนคั่วปลาเนี่ย กูบอกว่าเฮ็ดตอนน้อยๆ ซั่น
เดี๋ยวเอาไม้แหย่ออก บอกเลยว่าหอมครับ
โอ้ หอมอีหลี
กลิ่นออก โอ้
เขาเจ้าได้กินบ่
ครับ อันพี่น้อง
โอ้ นี่ นั่น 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 ออกง่ายแล้ว เจ้ากะกระแทกลงบักคักเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เด้ เสียงคกลกคกลกเลย ใกล้แล้ว เนี่ย
มันคือบ่มีน้ำอะ
ปูหมวก
บ่ทันเบิด
ครับผม นี่ครับ เบิดไป
ว้า
เบิดแล้ว เบิดแฮงแล้ว
ตลาดมันเปลี่ยนตาก พ่อเมียละ พ่อเมีย
บ่ทันเบิด แต่ว่าคนเบิดแฮงแล้ว
ผมให้พ่อกินน้ำก่อนครับ พ่อยกแก้วน้ำก่อน
โอ้ มันข่านเทียอยู่ครับ
โอ้ บักปาดหอมแฮง
เจียวเลย
หอม หอม หอม
เขย่าเลย เขย่าเลย
เอาไหม เอาไหม เทค เทคสอง
นี่ เด้ เด้
มันมีเสียงอยู่ มันมีเสียงอยู่
พ่อเมื่อยบ่ครับ เอาน้ำกินก่อนสินะ ยกแก้วเรา
โอ้ นี่อ่ะ น่าจะเบิดแล้วล่ะเบิดบ่
โอ้ สุดยอดลูกชาย
เสร็จแล้วครับ
ซิมครับ ซิม อันนี้ซิมครับ
โอ้ หอม หอม
หน้าตาครับ หน้าตาครับ
มันสุกบ่ล่ะพ่อ
หน้าตาครับ
มันสิเบิดอยู่ซิม
หอมไปกะเพรา
เนี่ย เนี่ยเห็ด นี่แหละ
เขากินต้มเป็ดเนี่ย
อ๋อ
คำเดียวบ่พอครับ บ่รู้จักว่ามันนัวบ่ครับ คำที่สองครับ อื้อหือ
ยอด